คอกเป็ดหายพี่น้อง คอกเป็ดหายแล้ว ทักทายสบายดีกันเด้อ วันอาทิตย์พี่น้อง โอ้ย ยังไม่ได้อัพคลิปเลย อดกินลูก อดกิน ขมก็อดกิน มีอาการแล้วได้จ่อยเอ้ย ย้ายไปพุ้นพี่น้อง เพิ่นย้ายคอกเป็ด เคลื่อนคอกเป็ด
กิน กิน
ออกไปแล้วก็สิขุดหนานผักต่อมานี่ ขุดหนานผัก ขุดหนานผักต่อมานี่ ขุดหนานผักใส่ขี้เป็ด ก็คือสินัวเข้ากันเลยบัดนี้พี่น้อง ก็คือสิงาม น้อย ทุยาดู สบายดีป้าลุง แป้วพี่น้อง คางกะแป้ว หน้ากะแป้ว หน้าผากกะแป้ว เมื่อวานนี่เจ็บอยู่เบิดมื้อ แข้งกะดาดท่อรถอีก ท่อรถดาดอีก โอ้ย น้อยๆ นี่ใหญ่มาจักมันสิส่ำใด ไปพี่น้อง เคลื่อนทันที ถ่ายคลิปยัดเสื่อพี่น้อง ล่าสุดบ่แล้วพี่น้อง งิ้วเบิดก่อน งิ้วเบิดก่อน บ่ฮู้ว่าสิไปเอามาแต่ไสบัดนี้นะเนี่ย เออ โอ้ย อันนั้นแหละท่อรถดาดมันนะ งิ้วเบิดก่อนพี่น้อง สิมางิ้วเสื่อเก่าของนางหมูบ่วะ ยังสองพับพุ้น ยังสองพับพุ้น ยังสิแล้วนี่ สิหางิ้วมาแต่ไสพี่น้อง สีเสื้อกับสีเขียว สีในอันกล้องนี่สิบ่อยากงามปานใดพี่น้อง สิเป็นสีตายๆ เนาะ แต่จริงบ่แม่น อันนั้นสีเข้มกว่านี้อยู่ เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานพี่น้อง ยังบ่ได้พัก ก้นยังบ่ได้จูแป้น หัวยังบ่ได้ลงหมอน <coughs> บรรยากาศ แต่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็บ่พอได้มาจับคลิปหั้นเด้ ไปเรื่อยๆ หั้นเด้พี่น้อง น้อย เห็นบ่คางนะ คางกับแคมตาเบื้องซ้าย แล้วก็หน้าผากเบื้องซ้าย ทุยา เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังเด้ ขายหยังลูก ขายหยัง ฮะ ขายหยัง เบิ่งในส่งนะ ขาส่งนะ อีโนออกกันแหละ ดึงขึ้น โอ้ย เบิ่ง แม่เอาเสียมมาขุดให้มา เล็บนะ เขาเล็บเบิดเลยขี้ดินนะ ตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้อง ตะกี้นั้นเป็นขี้ฝุ่น ไปกินขี้อันนั้นมันยุ้มง่าย บัดนี้มันเป็นอันฝนตกมาใส่ ข้าว ขายข้าวบ่ กินแน่กว่า หิวข้าวเด้ หลิ้นของให้หลิ้นกับน้องนะ โอ้ คอกเป็ดทำไมน่าอยู่ คอกเป็ดหรือคอกคนวะ คนคืออยากอยู่ปะนี่ เอ้า คอกเป็ด บ่ได้ถางหญ้าถางยุงก่อนเนาะเฮ้ย ในแคมฮั้วนะ ข้อยก็ได้ว่า เอ้า เฮ้ย ต้นหมากม่วงได้นั่นน่ะ ข้อยก็ได้ว่าเจ้าเฮ็ดประตูมันทางนี้ได้ เจ้าคืออัดทางนี้บัดนี้ คอกเป็ดพี่น้อง น้ำไหลลงมาก็เปียกเบิด คอกเป็ดเพิ่นก็ เออ เออ 6 บวก 7 ก็นับเบิ่ง 6 เลย 6 เลยได้บัดนี้
8 8 บวก 8
เบิ่งแม่สิบอก
เป็น 8
นี่ เบื้องนี้ก็ 5 แม่นบ่ ยกขึ้นมาเบื้องนี้ก็ 5 บวกเข้ากันแล้วเป็นเท่าใด
10
10 และสมมุติเบื้องนี้ก็ 6 เบื้องนี้ก็ 6 10 มาบวกอีก 2 เป็นเท่าใด
7
โอ้ย 10 บวก 2
2
เอา 10 แล้วนับบัดนี้ 10 แล้วอิหยังบัดนี้
1
10 แล้ว 10 หยัง
11
11 แล้ว 10 หยัง
12
แน่ก็เป็น 12 โอ้ย มุงมาฮอดหัวสิไคเสย หมากเผ็ด ฝนตกหดผักหดน้ำ ขุดหนานผักใส่บัดนี้พี่น้อง ในขี้เป็ดนี่ ป้า หมากถั่ว สิได้กินหมากอีกแล้ว ผักหอม ผักโพนฮำพี่น้อง หมากถั่วกับหมากถั่วโพนฮำ ผักโพนฮำ หมากถั่วโพนฮำ หน้าน้ำหยัดเสื่อบ่แล้วนี่เด้ เขาสั่นก็อยากแล้วแล้วปานนี้นะพี่น้อง บรรยากาศมื้อวันพัก แต่บ่ได้พักพี่น้อง พ่อเฮ็ดเวียกติบ่
อีพ่อ
ต้นใหญ่เลย
อีพ่อเฮ็ดโตเป๊ะดู
บ่ได้ละ มีคนโทรมา พ่อเฮ็ดเวียกอยู่ หัวสิไคก็ตัดใบมันออกว่าหั่น พ่อมึงน่ะมักเต็งสังกะสี มักเต็งอิหยังต้นมะม่วงตัวนี้แล้วมันละเปื่อยออกมาค้ำขึ้นไว้
บ่ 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 จักหน่อยเขาโทรมา
หั่นน่ะ อีน้อยนะ เบิ่งดูน่ะ ดิ้นอยู่จู้จี้จู้จี้อยู่น่ะ ขายหยังเด้ <laughs> หัวได้แล้วนะ ขายหยังเด้ ขายหยัง อยากเด้ ขายหยัง ขายหยัง ขายปิ้งบ่ ขายปิ้งเท่าใด เออ ขายปิ้งไก่บ่ โอ้ <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งเท่าใด ปิ้งจักพัน แม่ขวดขี้ดินให้ ปิ้งจักพันเด้ อ๋อ แน่มาหนานะ ไปไสบาดนี้นะ ไปเอาปิ้งบ่ อ๋อ อ๋อ ใบหัวสิไคสิบาดมือลูก ใบหัวสิไคบาดมือ มา แม่เอาใบไม้ให้มา นี่แม่เอาใบนี่ให้มา โอ้ย บ่วงหลิ้นสู้บ่ได้อึด สู้ไปปะใส่ไปหาเอา เด้เงินขอยซื้อหลายๆ นะ มาให้ข่อยแน่ เอาปิ้งไก่เด้อ เอาปิ้งแซ่บๆ เด้อ ถ้วยแตกแล้ว เอาแซ่บๆ เด้อน้อยเด้อ ปื้อจะออกแล้วน้อยเอ้ย <coughs> ไปไสบัดนี้ ปิ้ง มันบาดมือ เกิบกะใส่เกิบอีลอยไปใส่แหละ ถือแต่เกิบใหญ่ๆ ส่งรุดดัก ส่งรุดดัก บรรยากาศอะแม่นเดือน 6 อยากคือฝนสิตกเด้ ผู้อันลูกข้าวเริ่มเขียวซ้อนร้อนขึ้นมาแล้ว น้ำยังเปียกเปะๆ มืดมืดพี่น้อง กิจกรรมมื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ได้เสื่อ แล้วก็เอาลูก ได้เสื่อสามพับ งิ้วเบิดก่อน แล้วเท่านั้นแหละ ว่าสิยัดมันแล้วเครือ คันแม่นว่ามีงิ้วก็แล้วเลยแหละปานนี้พี่น้อง บ่าวจ่อยก็เฮ็ดนำคอกเป็ด ย้ายคอกเป็ด แล้วก็สิขุดหนานผัก ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ